สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ ผมก็จะพาท่านมาชมกับ สวนแตง ที่ปลูกใช้เนื้อที่ประมาณ2ไร่ครับ อายุเก็บเกี่ยวก็ประมาณ45วัน 45 วันนะครับ อายุเก็บเกี่ยว เริ่มจากปลูกแล้วก็ ให้น้ำให้ปุ๋ยอะไรทุกอย่างแล้วก็เก็บเกี่ยวประมาณ45วัน ก็เก็บเกี่ยวได้ครับ2ไร่นี้ถ้าราคาทรงตัวอยู่ประมาณสัก 90 ถึง 120 ก็จะได้เงินแสนกว่าบาทครับ เนี่ยครับ การปลูกจริงได้จริงครับ จะพาไปชมกันครับ นี่ครับ นี่ครับผลผลิตครับ ใช้ตาข่ายครับ ใช้ตาข่ายเป็นตัวให้แตงเกาะ ครับ ก็ ทำได้เร็ว เร็วแล้วก็ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่ครับ ไม่เหมือนเราใช้ไม้ปักปักปักมันก็ ทำได้ยากกว่ากัน ครับ สำหรับ การรดน้ำก็ใช้สายน้ำหยดครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ตอนนี้นี่ตัวนี้เป็นท่อเมนน้ำครับ ที่สูบมาจากสระ น้ำ แล้วก็มีเครื่องไถนานี่แหละครับ เครื่องไถนาหรือเครื่อง นะครับ เครื่องสูบน้ำ ก็ ใช้ง่ายๆครับ สูบได้ตลอดเวลา ที่ต้องการ แล้วก็ ใช้ถังนี้เป็นตัวถังให้สารเคมีให้ ปุ๋ยกับแตงครับ โดยอาศัยท่อเมนแล้วก็ไปเชื่อมกับท่อน้ำหยด ก็จะลากไปทั่วสวนครับ ก็คือ เราทำงานตรงนี้ทีเดียวก็ จบครับเป็นการให้น้ำให้ปุ๋ย ครับ น้ำที่ได้ก็ได้จากสระน้ำแหล่งธรรมชาติ ไม่ต้องเจาะไม่ต้องอะไรครับ ก็ทำกันก็คือแตงต้องปลูกใต้น้ำครับ เพราะว่าถ้าขาดน้ำหรือไม่รดน้ำก็ให้ผลผลิตน้อยหรืออาจจะตายลงได้ครับ นี่ครับ ในน้ำก็ยังมีปลากินได้ครับ และตัวนี้ก็เป็นข้าวโพด ปลูกไว้ เพื่อเป็น เวลาตอนกลับบ้านกลับอะไรก็เก็บเอาไป ทำกับข้าวได้โดยที่ไม่ต้อง ไปซื้อหาที่ตลาดครับก็คือ กินเสร็จสรรพเลยครับเรียบร้อยแล้วก็ลงมาทำงานได้ ตอนเย็นก็ยังมีของติดไม้ติดมือไปอีกครับนี่คือเป็น ข้อกำไรของชาวสวนครับ แต่ถ้าคนอยู่ ที่ในเมืองกลับจากที่ทำงานก็ต้องแวะตลาดนะครับ ก็ต้องจ่ายเงินแต่ชาวสวน ขึ้นจากทำงานก็ อยากจะต้มข้าวโพดก็เก็บไปสัก ฝักสองฝักก็โอเค ใช้ได้ หรือถ้า อยากกินอะไรก็ปลูกได้ครับเพราะว่า มันเป็น เกษตร ผสมผสานไปเรื่อยครับแต่ตัวนี้ก็เป็นรายได้หลัก ตัวนี้ถ้าชุดนี้หมด ก็เว้นระยะสักพักเขาก็ปลูกใหม่ขึ้นมาอีกครับ เขาจะมีวิธีการปลูก ของเขาครับ นะครับ ตอนนี้เป็นการเก็บผลผลิตรุ่นแรก ครับ เก็บวันแรก นู่นครับส่วนเห็นแม่สาวสวนแตงเดินใส่หมวกอยู่ นี่ครับ ก็โอเคก็ค่อนข้างจะงามครับถ้าว่า เป็น พืชผลผลิตเป็นอะไรก็ดูจากลักษณะใบก็ค่อนข้างจะงดงาม ส่วนสูตร การใส่ปุ๋ยใส่อะไร ก็ ท่านใดสนใจก็ หามาได้ครับนี่ครับ รุ่นแรกครับ เดี๋ยวตอนเย็นก็จะ เอาไปถ่ายให้ดู ตอนที่เขาแพ็กแตงว่าเขาแพ็กยังไงครับ สำหรับท่านที่ ไม่รู้ครับแต่ท่านที่รู้แล้วก็ โอเคครับก็คิดว่า เป็นการแลกเปลี่ยนกัน มันอาจจะยังมีเสียงน้ำดังอยู่เลยครับ เดี๋ยวผมจะทดลองชิมแตงให้สักลูกครับ เดี๋ยวหาสักลูก หาลูกไหนดี หายากครับมันมีแต่ลูกสวยๆรุ่นแรก เราต้องการชิมลูกที่ไม่ ลูกนี้ก็ได้ครับเห็นลูกงอๆลูกนี้ก็ได้เนี่ย เดี๋ยวเราจะชิมลูกนี้ดู นี่ครับลูกเล็ก นะครับลูกก็ นะครับ ครับเนื้อ ครับแบบนี้ครับ อร่อยครับ ตรงนู้นก็น่าจะเป็นข้าวโพดครับ เดี๋ยวเราพาไปดูก็ปลูกข้าวโพด <coughs> ที่ถึงช่วงนี้ก็เป็นหน้าแล้งครับแต่ว่าน้ำยังไม่แห้งเลย นะครับ ก็ ถือว่าได้ผลประโยชน์ครับ ได้ผลดี สำหรับ ครับ ก็บรรยากาศก็ลมเย็นๆดีครับช่วงนี้ครับ อันนี้ ที่ ตำบลโนนสาดครับ แล้วก็สวนยางเขาปลูกสวนยางเยอะครับ มากก็เป็นภูเขาสวนยางอะไรเนี่ยครับเพราะฝนก็ตก อยู่ครับ น้ำอะไรก็อุดมสมบูรณ์พอที่จะทำการเกษตรได้ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบการบรรยายเพียงเท่านี้ครับ ท่านใดที่มีปัญหาหรือสงสัยก็ สอบถามได้ครับ ก็ขอบคุณครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ